สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True ห้า จี และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
วงการนักเขียนเศร้า สิ้นเจ้าของนามปากกาทมยันตี
รวมประเด็นดราม่ามดดำคนบันเทิงมีเอี่ยวด้านหนุ่มกรรชัยเตือนกลางรายการ
จำเลยประสงค์ต่อสู้คดีหมิ่นประมาทที่แมท ภีรนีย์ฟ้อง
โอลิเวีย โรดริโก จัสติน บีเบอร์ และ บี ที เอส กวาดรางวัลเวที Video Music Awards ปีนี้
แฟนๆเตรียมกรี๊ดยุนอาและคิมซอนโฮจะเล่นหนังโรแมนติกคู่กัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราสองคนเช่นเคยนะครับ เป็นประจำแบบนี้เวลาดีๆแบบนี้นะฮะ อยู่กับจีน่าและก็ผมญี่ปุ่นที่นี่ Inside News Tonight ครับ
ใช่แล้วนะคะ ทักทายคุณผู้ชมทุกช่องทางเลยนะคะ ที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้นะคะ ในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าพวกเราก็ยังคง work from home กันอยู่นะคะ จัดรายการผ่านทางแอปพลิเคชัน
ครับ
True V Room ค่ะ
สำหรับเรื่องราวแรกในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวที่น่าเสียใจที่วงการบันเทิงไทยรวมถึงวงการนักเขียนได้สูญเสียหนึ่งบุคคลที่มีคุณภาพอย่างทมยันตีไปครับ นับเป็นข่าวเศร้าของวงการนักเขียนนะครับ หลังจากสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ครับ ระบุว่าสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ขอแสดงความอาลัยยิ่งต่อการจากไปของคุณหญิงวิมล ศิริไพบูลย์ หรือคุณทมยันตี ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สิริรวมอายุ แปดสิบห้า ปี ซึ่งคุณทมยันตีเป็นนักประพันธ์นวนิยายไทยระดับเพชรเม็ดงามของวงการนักเขียนมีผลงานโด่งดังมากมาย เช่นคู่กรรม ดาวเรือง ล่า อย่าลืมฉัน และทวิภพเป็นต้น ซึ่งคุณนัทมีเรียครับ หนึ่งในนักแสดงที่ได้มีโอกาสเล่นละครจากบทประพันธ์ของคุณหญิงวิมล เผยความรู้สึกนะครับ ว่าหลังจากทราบข่าวรู้สึกเสียดาย แต่ก็ปลื้มใจที่ได้เป็นหนึ่งในละครเวทีเรื่องทวิภพ ซึ่งเป็นบทประพันธ์ที่ท่านแต่ง ส่วนตัวครับเพิ่งจะได้พบท่านเมื่อปีที่แล้วนับว่าเราได้สูญเสียบุคคลสำคัญของประเทศไป และเชื่อว่าผลงานของท่านจะอยู่ในใจคนตลอดไปครับ
นัทเคยเล่นเรื่องทวิภพนะคะแต่เป็นในรูปแบบของ musical อะค่ะเป็นละครเวที
อา
อันนั้นก็เอ่อก็หลายปีมากแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกดีใจปลื้มใจที่ตัวเองได้เป็นหนึ่งในในในเรื่องนี้นะคะเรื่องทวิภพซึ่งเป็นบทประพันธ์ที่ดีมากๆนะคะแล้วก็อมตะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ที่ทรงคุณค่านะคะแล้วก็คิดว่าเอ่อเป็นความภาคภูมิใจอะค่ะของคนของคนไทยแล้วมันมีมีเป็นเรื่องราวที่แบบสนุกอะมีทั้งมิติมีทั้งเอ่อได้ไปอีกภพนึงอะไรอย่างเงี้ยมันมีความแฟนตาซีมีความรักมีความอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นก็เสียดายเสียดายจริงๆต้องต้องต้องบอกเลยว่า นัทมีโอกาสได้เจอคุณคุณยายนะคะคุณยายบอกให้เรียกคุณยายคุณยายขออนุญาตเพราะคุณยายบอกว่าเออก็ดีใจที่ที่นัทได้เป็นแม่มณีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้คุยกันแล้วก็ได้ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านก็เสียดายจริงๆซึ่งก็จริงๆไม่นานมานี้เองเมื่อสักปีที่แล้วได้ได้ได้พบท่านนะคะล่าสุดนับว่าเป็นเป็นเสีย
ค่ะ ค่ะ
เราได้สูญเสียบุคคลสำคัญนะคะของประเทศท่านก็ถือได้ว่าเป็นเป็นบุคคลสำคัญของประเทศเราแหละในในแง่ของเชิงของศิลปะ
ค่ะ
นะคะวรรณกรรมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าท่านเป็นนักเขียนเป็นทั้งเอ่อนักจิตวิญญาณด้วยนะคะแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อข้อมูลแล้วก็ให้คนได้มีโอกาสได้อ่านหนังสือให้เห็นถึงความสร้างสรรค์นะคะแล้วก็อีกหลากหลายมุมอะนัทมองว่าจริงๆก็ผลงานของท่านก็ก็จะเก็บอยู่ในความทรงจำแล้วนัทก็เชื่อว่า หายากซึ่งซึ่งหาคนแบบนี้ได้ยากก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณครอบครัวของคุณทมยันตีด้วยค่ะ
คุณทมยันตีหรือคุณหญิงวิมล ศิริไพบูลย์ครับศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เกิดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านเป็นนักประพันธ์นวนิยายชาวไทยชื่อดังครับ เส้นทางในวงการนักเขียนของคุณหญิงวิมลเริ่มขึ้นจากการเขียนเรื่องสั้นเป็นครั้งแรกเมื่ออายุ สิบสี่ ปี ขณะเรียนอยู่ชั้นมัธยม สี่ และได้ตีพิมพ์ลงในนิตยสารสีสัปดาห์ โดยท่านได้เขียนเรื่องสั้นต่อเนื่องอยู่ถึง สิบเอ็ด ปี ขณะที่เริ่มเขียนเรื่องยาวเรื่องแรกคือเรื่องในฝันเมื่ออายุ สิบเก้า ปี ใช้นามปากกาโรสลาเรน นอกจากนามปากกาโรสลาเรนที่เป็นที่รู้จักแล้ว คุณหญิงยังมีนามปากกาที่สร้างชื่ออีกคือลักษณวดี กนกเรขา วสิกา มายาวดี และทมยันตี ซึ่งผลงานที่ใช้นามปากกาทมยันตีนี้มีมากกว่า หกสิบเก้า ผลงาน และโด่งดังมากมาย อย่างเช่นคู่กรรม ดาวเรือง ทวิภพ ล่า อย่าลืมฉัน และใบไม้ที่ปลิดปลิวเป็นต้น นอกจากนี้ครับยังมีผลงานจากนามปากกาอื่นๆอีก เช่นเลือดขัตติยา นี่รัก พ่อครูหัวป่า และโสม ส่องแสง ซึ่งถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่การันตีความสำเร็จของนักประพันธ์นวนิยายชาวไทยท่านนี้ได้เป็นอย่างดี แถมยังถูกนำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์หลายยุคหลายสมัยครับ
จะไม่ยอมเสียสัญญาจนชั่วชีวิต ฉันจะรักหล่อนให้มาก เท่ากับที่ท่านเคยรัก
ต่อให้คุณจะเป็นผู้ชายมาก่อน ผมก็ยังอยากแต่งงานกับคุณ
สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือเป็นการสูญเสียของวงการนักเขียนไทย เมื่อคุณทมยันตีหรือคุณหญิงวิมล ศิริไพบูลย์ถึงแก่กรรมอย่างสงบในวัย แปดสิบห้า ปี เหลือทิ้งไว้เพียงผลงานการประพันธ์ระดับประเทศ ที่ยังคงอยู่กับพวกเราชาวไทยไปตราบนานเท่านาน พวกเราสองคนแล้วก็ทีมข่าวก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เลยของวงการบันเทิงแล้วก็วงการนักเขียนของบ้านเรานั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณยายทมยันตีเนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนของจีน่าด้วยนะคะ ก็เป็นศิษย์ผู้พี่นี่แหละ แล้วก็เคยที่ร่วมงานกัน คุณยายก็เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็จิตใจดีมากๆ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลตัวอย่าง แล้วก็บุคคลสำคัญของประเทศไทยเลยนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่รักใจบุญกันไม่ดีกว่านะคะ สำหรับคุณตู่ปิยวดี แล้วก็คุณมาวินทวีผลนะคะ ที่ต้องบอกว่าเดินหน้าทำความดีช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอเลยนะคะ กับล่าสุดจัดทำถุงยังชีพนะคะ โดยใช้ชื่อว่าถุงฟินเฟอร์ แจกประชาชนเนี่ยมากถึง สามร้อย ถุงเลยละค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักใจบุญนะคะ ที่ควงกันมาช่วยเหลือสังคมบรรเทาทุกข์ผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า สำหรับผู้จัดละครคนสวยนะคะ ตู่ปิยวดีและสามีมาวินทวีผลค่ะ ที่ล่าสุดนะคะ เดินหน้าแจกถุงฟินเฟอร์จำนวน สามร้อย ถุง แจกจ่ายให้กับชาวบ้าน เจ้าตัวก็เผยว่าแฮปปี้มากๆนะคะ ที่ได้ช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน นอกจากนี้ค่ะ ก็มี plan จะช่วยเหลือต่อไปในส่วนของแม่และเด็กนะคะ ด้านกองละครตอนนี้เตรียมตัวกลับมาถ่ายละครแล้วนะคะทีมงานเนี่ยก็ฉีดวัคซีนกันครบทุกคน เรื่องมาตรการในกองก็ยังต้องเข้มงวด นักแสดงทุกคนนะคะ ต้องตรวจแบบ พี ซี อาร์ ทุกครั้งนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็เพิ่งเริ่มกลับมาถ่ายได้เมื่อต้นเดือนกันยาเนี่ยแหละก็ตู่เริ่มถ่ายตั้งแต่วันที่หก
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ทุกอย่างจริงๆก็ก่อนหน้านี้เราก็เคยชินกับมาตรการโควิดอยู่แล้วตั้งแต่ถ่ายทำเรื่องที่แล้วมาถึงเรื่องนี้แต่ว่าคนเนี้ยก็คือจะต้องมีการ
ค่ะ
swab กันถี่มากขึ้น
อืม
ก็ทีมงานทั้งหมดห้าสิบคนก็ต้อง swab ทุกคนส่วนนักแสดงที่ถอดหน้ากากเนี่ยก็ต้องทำ พี ซี อาร์ เลย
การทำงานมันยากขึ้นไหมคะพี่ตู่พี่วิน เพราะเราหนึ่งต้องใส่แมสเนาะ แล้วสองก็ต้องปังป้องกันคนหลายๆคนในในกองละครอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยาก ขึ้นเยอะเพราะอย่างหน้าเซตเนี่ยค่ะหน้าเซตตู่ก็จะให้อยู่ไม่เกินห้าคนก็คือป้องกันทุกทางแหละ
อืม อืม ก่อนหน้านี้เราก็มีทำถุงฟินเวอร์เนาะเป็นโปรเจกต์อะไรโครงการอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ
ก็เราก็เห็นคือได้ได้คุยกับหลายๆโครงการก็รู้ว่าแบบว่าคนที่
เขาเดือดร้อน
ที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคนไข้สีเขียวที่อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเขาไม่สามารถออกไปไหนได้แล้วบางคนก็อยู่คนเดียวไม่มีใครดูแลอะไรเงี้ยแล้วเขา
ครับผม อืม
อือฮึ
ก็จะไม่มีของกินไม่มีของอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราตรงเนี้ยเราสามารถช่วยได้ก็เลยคิดเป็นถุงฟินเฟอร์ขึ้นมาซึ่งของในถุงจะเป็นของที่เราแบบกินจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเออมันอร่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเออคนที่เขาป่วยอยู่ให้ได้กินของอร่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็นแบบสร้างความสุขเล็กๆให้เขาได้อะไรเงี้ยค่ะก็จะไปให้องค์กรองค์กรทำดีของพี่บุ๋มนะ
อ่
ครับ
คะแล้วก็ไปทางทางฝันดีฝันเด่นด้วยเราต้องรอดเนาะฝันดีฝันเด่นแล้วก็ไปของของคุณหมอที่ชื่อโครงการ
า ค่ะ
We Care
แล้วก็ก่อนหน้านี้แล้วก็บริจาคข้าวสารพันกิโลหนึ่งตันครับให้ที่จังหวัดตราดที่ที่ที่บ้านเกิดวินเอง
อืม โห
มีคนคอยช่วยคือเขาก็จะขับรถเข้าไปในแบบซอยเล็กๆถึงบ้านที่เขาแบบขาดแคลนจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็มี
ค่ะ อืม
ครับ
คลิปส่งมาขอบคุณเราเยอะมากเลยเราก็แบบแฮปปี้เนาะ
อืม
อืมภาวะนี้เนาะอันไหนทำได้ก็เราก็เต็มที่ครับ
มีแผนที่จะทำต่อไปอีกเรื่อยๆอีกไหมคะพี่ตู่พี่วิน
ก็มีจะมีทำเรื่อยๆค่ะคือตอนแรกเริ่มแรกเราเริ่มจากการบริจาคอาหารให้กับ
ใช
ค่ะ
ทาง่ แพทย์พยาบาลก่อนแล้วก็เริ่มมาทำรถฟินเฟอร์ก็คือที่แจกข้าวสารแล้วก็มาทำถุงฟินเฟอร์ค่ะ
ครับ อืมครับ
ตอนนี้ที่ที่มีส่งมาหาเยอะๆเลยก็คือเรื่องแม่และเด็กเนาะส่งมาขอแบบ
ผ้านมผ้าอ้อม
นม ผ้าอ้อมอะไรเยอะมากเนี่ยเรากำลังเริ่มศึกษาเหมือนกันค่ะว่าแบบจะทำยังไงให้ส่งไปถึงคนที่ต้องการจริงๆอะไรเงี้ย
อะไรพวกเนี้ยครับ
อืม ก็ต้องบอกว่าทุกครั้งที่เราอ่านข่าวเวลาคนบันเทิงออกมาช่วยเหลือสังคมก็จะรู้สึกดีนะคะ
ครับ
รู้สึกแบบแฮปปี้เนาะ เป็นการที่สร้างความสุขทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับด้วยนะคะ
อืม
อย่างคุณออมสุชาเนี่ยเธอก็ทำโปรเจกต์ที่เป็นช่วยเหลือแม่และเด็กเนี่ยมานานแล้วนะคะพี่ญี่ปุ่น
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ดีๆเลยนะคะ
ฮะ ใช่ ก็คือมีหลายคนแหละทำมานานทำไปต่อเนื่องด้วยนะฮะ เราก็
ค่ะ
ชื่นชมแล้วก็ยกย่องแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะครับผม
อืม
มาดูกันต่อสำหรับอีกหนึ่งเรื่องราวความน่ายินดีนะฮะ ที่ตอนนี้เป็นครอบครัวแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะฮะ สำหรับไฮโซเซนแล้วก็คุณมิว นิษฐานั่นเองที่ล่าสุดเนี่ยทั้งคู่นะครับมีการโพสต์รูปลูกสาวอย่างน้องมารินใน ไอ จี ส่วนตัวด้วยแล้วครับนี่นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงคุณมิว นิษฐาด้วยนะฮะที่ได้คลอดลูกสาวคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง โดยมีคุณพ่อป้ายแดงนะครับคุณเซนธราพุทธคูหาเปรมกิจคอยให้กำลังใจอยู่เคียงข้างตลอดเลยครับล่าสุดคุณแม่ป้ายแดงคุณมิว นิษฐาเนี่ยได้โพสต์ภาพสามคนเป็นครอบครัวอบอุ่นภาพนี้นั่นเองนะฮะโดยมีแคปชั่นว่าน้องมารินมาแล้วค่ะพร้อมกันนี้นะครับยังสร้าง Instagram ส่วนตัวให้กับลูกสาวแล้วโดยตั้งชื่อว่ามาริน underscore คูหานั่นเองด้านของคุณพ่อป้ายแดงคุณเซนธราพุทธนะฮะก็ไม่น้อยหน้าเลยมีการโพสต์ภาพลูกสาวคนแรกพร้อมด้วยข้อความว่า Monday be like งานนี้นะครับเหล่าบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่คนวงการบันเทิงก็เข้ามาแสดงความยินดีกันมากมายเลยทีเดียวครับ
ต่อกันที่สาวแมท ภีรนีย์กันบ้างดีกว่านะคะ มาดูความคืบหน้าของคดีความที่เธอนั้นตั้งใจที่จะฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายค่ะ สิบสาม กันยายนนะคะ ศาลนัดสอบคำให้การส่วนพยานหลักฐานกรณีคดีความของสาวแมท ภีรนีย์ที่ฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดฐานความผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ดูหมิ่นด้วยการโฆษณา และทำให้ได้รับความอับอายค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ แมทนั้นไม่ได้เดินทางไปที่ศาลด้วยตัวเอง แต่ว่ามีเพียงทนายนิด้าเป็นตัวแทนไปศาลหลังจากนั้นนะคะ ทนายนิด้าเนี่ยก็เผยกับทีมข่าวว่าวันนี้มีนัดสอบทั้งสิ้น หก คดี และมีจำเลยมาตามนัดทั้งหมด สี่ คดีค่ะ โดยที่ สาม คดีนั้นรับการสารภาพศาลจึงจำเป็นต้องสืบประวัติความประพฤติต่อ ส่วนอีกหนึ่งคดีนั้นจำเลยประสงค์ต่อสู้คดี และอีกสองคดีที่จำเลยนั้นไม่มาตามนัดนะคะ ศาลเนี่ยก็ต้องทำตามขั้นตอนในการออกหมายจับต่อไปค่ะ หลังจากนี้ในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลจะทำการนัดจำเลยทั้ง สาม คนที่รับการสารภาพมานะคะ ฟังคำตัดสินของศาล ส่วนจำเลยที่ต่อสู้คดีก็จะนัดในวันเดียวเพื่อสอบพยานและหลักฐานต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ